คำเตือนของนักธุรกิจที่ผมได้จากคมสันแซลีเจ้าของ Flash Express จากการที่ผมเจอเขาครั้งแรกคำเตือนนี้เปลี่ยนชีวิตการทำงานของธุรกิจผมไปตลอดกาลเลยครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยคุยกับคมสันแซลี Flash Express แล้วเขาก็ให้ข้อคิดหนึ่งนะครับสำหรับนักธุรกิจที่กำลังทำธุรกิจให้เติบโตอยู่คำสอนนั้นเป็นหนึ่งในคำสอนที่มีค่าที่สุดของผมเลยครับตอนนั้นนะครับคมสันถามผมว่าผมทำโปรเจกต์อะไรอยู่บ้างผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยมีบริษัทที่ทำอันนี้อยู่แล้วผมก็อยากจะทำโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นี้โปรเจกต์นี้ต่อไปคมสันฟังเสร็จแล้วคมสันก็บอกว่าไอเดียธุรกิจของคุณเนี่ยมันดีนะแล้วธุรกิจคุณก็ต้องประสบความสำเร็จได้มากแน่ๆเลยเพราะว่าไอเดียทุกๆอันที่ผมอยากทำเนี่ยซึ่งมันมีประมาณห้าอย่างนะครับแต่ว่าถ้าผมยังทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยต่อให้ผมไม่หยุดพักเลยผมจะมีเวลาให้แต่ละโปรเจกต์แค่ประมาณโปรเจกต์ละหนึ่งวันนิดๆเท่านั้นเองมันเหมือนกับผมเป็น ซี อี โอ ที่เป็น ซี อี โอ part time ครับแล้ว ซี อี โอ part time แบบนี้แต่ละโปรเจกต์มันจะสำเร็จได้ยังไงมันก็เป็นบทเรียนหนึ่งนะครับว่าในฐานะคนทำธุรกิจเนี่ยบางครั้งเราเห็นโอกาสที่อยากจะต่อยอดเราอยากจะทำให้ดีแต่บางครั้งเราลืมไปครับว่าแต่ละอย่างที่มันจะดีได้เนี่ยมันต้องการความเอาใจใส่ฉะนั้นที่คุณคมสันแนะนำก็คือเราควรที่จะใช้เวลาทำงานให้น้อยลงแต่ใช้เวลาไปปั้นคนให้มากขึ้นปั้นคนให้สามารถเติบโตมาเป็น ซี อี โอ ของแต่ละโปรเจกต์นั้นเพื่อให้เขาอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับโปรเจกต์นั้นแล้วเราเป็นคนคุมภาพรวมโค้ชเขาสอนเขาให้เก่งเท่าเราแบบนั้นแหละธุรกิจถึงจะสามารถไปได้นี่คือบทเรียนแล้วก็ข้อคิดที่ผมได้จากคมสันแซลีในการเจอกันครั้งแรกครับถ้าชอบเรื่องราวธุรกิจดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วกดหัวใจไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆนอกห้องเรียน เอ็ม บี เอ แบบนี้ทุกวันและถ้าชอบข้อคิดดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด save ไว้นะครับครั้งหน้าคุณจะได้กลับมาหาเจอ